ท่านผู้โดยสารที่เคารพ ขณะนี้มีการประกาศด่วน ในชั้นประหยัดมีหญิงตั้งครรภ์เกิดอาการปวดท้องอย่างกระทันหัน ต้องการความช่วยเหลือ หากมีเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ในผู้โดยสาร กรุณาติดต่อกับพนักงานต้อนรับทันที ฉันนี่คือ กลับชาติมาเกิดแล้ว กลับชาติมาเกิดบนเครื่องบิน การประกาศค้นหา ช่วงเวลานี้ของเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ ที่รักไม่เป็นไรไม่เป็นไร คนไหนล่ะ มีหมอไหม ไปไหนกันแล้ว มีหมอไหม บนเครื่องบินมีหมอไหม ที่รักอย่าร้องไห้อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้ อดทนไว้อดทนไว้ เงียบ ครั้งนี้ ฉันแน่ใจว่าฉันแกล้งหลับไม่ได้ยิน ในบ้านของฉันมีชีวิตคน3คน ก็ให้เธอใช้ชีวิต2คน มาแลกชีวิตกันเถอะ มีหมอไหม ชาติก่อนฉันเพิ่งเลิกงานกลางคืน ก็ถูกผู้อำนวยการเรียกตัวด่วน ส่งไปยังเมืองข้างเคียงเพื่อช่วยชีวิต เพิ่งขึ้นเครื่องบินเที่ยวนี้ เฉิงเสวียในเขตชงโจวเกิดเหตุการณ์ อุบัติเหตุทางรถยนต์ครั้งใหญ่ ทำให้มีผู้บาดเจ็บจำนวนมาก โดยมีชายหนุ่มคนหนึ่ง นักธุรกิจชายที่โดดเด่น เขามีอาการกระดูกสันหลังส่วนเอวแตกหักอย่างรุนแรง ต้องให้คุณไปที่นั่นด่วน ทำการผ่าตัดด้วยมีดบินให้เขา คุณยังสามารถทนได้ไหม การช่วยชีวิตสำคัญกว่า ฉันอยู่ในห้องโดยสาร ยังมีเวลาให้พักอีก3 ชั่วโมง งั้นก็ต้องขอบคุณคุณมาก มีผู้โดยสารท่านไหนเป็นเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ไหม ในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ ฉันรีบไปทันที วิ่งไปที่นั่น ฉันเป็นหมอ น้ำคร่ำใกล้จะหมดแล้ว ถ้าไม่คลอดตอนนี้ แม่จะต้องมีอันตราย หมอ นี่คือสิ่งที่ครอบครัวฉันรอคอยมา10 ปี ลูกชายที่รอคอยมา คุณช่วยเราหน่อยได้ไหม ฉันเป็นแพทย์ศัลยกรรมกระดูก ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องสูติศาสตร์ หมอ ขอร้องเถอะ คุณต้องช่วยฉันให้ได้ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ใช่หมอสูติ ก็ยังดีกว่าฉันคลอดเองนะ แต่ ฉันปวดท้องมาก ที่รัก ฉันปวดท้องมาก ฉันใกล้จะตายแล้ว หมอ คุณยังลังเลอะไรอยู่ คุณจะปล่อยให้ ดูภรรยาฉันเจ็บตายเหรอ ทำไมพวกคุณหมอถึง เย็นชาขนาดนี้ ตั้งครรภ์มานานแค่ไหนแล้ว ก่อนหน้านี้ตรวจครรภ์เด็กปกติไหม ตอนนี้ตั้งครรภ์ได้38 สัปดาห์แล้ว ปกติปกติ หมอ ช่วยฉันหน่อยเร็ว คุณแม่ตั้งครรภ์มีเลือดออก ญาติออกไปดึงผ้าม่านขึ้น ไปเร็ว นอนราบ ขาแยกออก ฉันบอกให้คุณออกแรงก็ออกแรง อย่าร้องเสียงดัง ออกแรง หายใจลึกๆ ออกแรง ออกแรงอีก มาอีก ขาของเด็กคนนี้ทำไมถึงสั้นขนาดนี้ จะไม่ใช่เด็กพิการแต่กำเนิดใช่ไหม คุณพูดมั่ว อะไรพิการ ขาสั้นผิดปกติ นี่คือความพิการแต่กำเนิด ช่วงเวลาตรวจสอบความพิการใหญ่ ควรจะอยู่ที่ประมาณ 24 สัปดาห์ ความพิการที่รุนแรงขนาดนี้ ไม่อาจตรวจไม่พบ ทุกบ้านมีปัญหาของตัวเอง เธอจงใจปิดบัง เรื่องที่เด็กพิการ ชัดเจนว่าเป็นหมอคนนี้คลอดแรงเกินไปทำให้ขาลูกชายฉันขาด คุณผู้หญิงใจเย็น คุณเพิ่งคลอดเสร็จ เด็กยังต้องการนมจากคุณ ในขณะที่เครื่องบินยังไม่ลงจอด คุณและลูกของคุณ รออยู่ที่นี่ก่อน ก็แบบนี้แหละ ฉันตายอยู่ในห้องโดยสาร เด็กก็เสียชีวิตเพราะไม่มีใครดูแล ตายจากการขาดความอบอุ่น หลินหยิงก็ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมไว้ด้วย การตรวจครรภ์คือโรงพยาบาล ของหลอกลวง ที่ถูกหลอกคือเรา เงินที่หามาอย่างยากลำบากของประชาชน ลูกชายของฉันจะเป็นพิการได้อย่างไรเพราะไม่มีการตรวจครรภ์ ฉันและสามีของฉัน ยินดีเยี่ยม ฉันคลอดตอน7 เดือน จะเป็นพิการได้อย่างไร ไม่แปลกใจเลยที่หลินหยิงจะคลอดเด็กพิการ ที่แท้เธอไม่เคยไปตรวจครรภ์เลย เด็กคนนี้เป็นเด็กคลอดก่อนกำหนด ที่แท้เธอหลอกฉันมาตลอด ต้องเป็นหมอคนนี้แน่ๆ สาเหตุที่ทำให้คลอด เธอสมควรตาย คุณทำอะไรอยู่ เด็กคลอดก่อนกำหนดนั้น ยังพัฒนาไม่เต็มที่ ขาดความอบอุ่นจะตาย คุณรีบคลุมเขาเถอะ บ้าไปแล้ว เธอต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ ถึงแม้เด็กจะตาย การชันสูตรศพก็สามารถพิสูจน์ได้ เด็กเป็นพิการแต่กำเนิด ไม่มีความเกี่ยวข้องกับการช่วยคลอดของฉัน ไม่มีความสัมพันธ์ใดๆ คุณหนีไม่พ้นการลงโทษทางกฎหมาย คุณหลิน ตามที่ผู้โดยสารในที่เกิดเหตุรายงาน คุณอยู่บนเครื่องบิน ทานกระชายที่เกิด มีภาวะขาสั้นผิดปกติ นี่เกี่ยวข้องกับช่วงท้ายของการตั้งครรภ์ของคุณหรือไม่ เกี่ยวข้องกับการไม่ทำการตรวจสุขภาพการตั้งครรภ์ตามมาตรฐาน นอกจากนี้ยังมีผู้โดยสารคนอื่นกล่าวว่า คุณได้โจมตีหลังจากนั้น แพทย์เฉิงที่ช่วยชีวิตคุณทำให้เขาเสียชีวิตอย่างน่าเศร้า คุณมีคำอธิบายอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทั้งหมดเป็นความผิดของคนนั้น แพทย์ที่ไม่มีความเชี่ยวชาญทางวิชาการ ถ้าไม่ใช่เธอที่ช่วยคลอดให้ฉัน ลูกชายที่รักของฉัน ต้องรอดชีวิตแน่นอน เธอนี่คือการฆ่าตัวตายเพราะกลัวความผิด คุณพูดอะไรไม่เข้าท่า ชัดเจนว่าคุณทำให้ฉันตาย คุณพูดอะไรหน่อยสิ คุณเห็นเธอด้วยตาของคุณเอง ฆ่าฉัน ได้ยินผู้โดยสารพูดว่า คุณเป็นพยานเพียงคนเดียวในที่เกิดเหตุ พยานที่เห็นเหตุการณ์ ขอถามว่าเฉินเสวียเป็นการฆ่าตัวตายหรือการฆาตกรรม ฉันไม่รู้ ฉันไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ คุณอย่าถามฉัน มีคนตาย2 คนบนเครื่องบิน บริษัทสายการบินของคุณมี ยอมรับว่ามีปัญหาในด้านการจัดการความปลอดภัย มีช่องโหว่ ขอโทษขอโทษ เกี่ยวข้องกับคดี บริษัทสายการบินของเราจะไม่ตอบสนองในขณะนี้ ทุกอย่างจะถูกจัดการตามกฎหมาย จะถือว่าถูกต้องไหม ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ฉันชัดเจนว่าช่วยพวกคุณในการช่วยชีวิต สายการบินกลัวว่าจะถูกกล่าวหา ยังคงรักษาความเงียบ และโรงพยาบาลเพื่อภาพลักษณ์ยังได้ตัดชื่อฉันออก อาจารย์หลี่ แพทย์เฉินเสวียของโรงพยาบาลท่าน รู้ดีว่าเธอไม่ใช่แพทย์สูติศาสตร์ แต่ยังดื้อดึงที่จะช่วยทำคลอดให้กับแม่ ทำให้เกิดการคลอดก่อนกำหนดและเสียชีวิต สำหรับเรื่องนี้ โรงพยาบาลของคุณมีคำอธิบายอย่างไร เกิดปัญหาที่เลวร้ายเช่นนี้ ปัญหาคุณธรรมทางการแพทย์ โรงพยาบาลของคุณยอมรับหรือไม่ โดยปกติแล้วต่อแพทย์ ขาดการควบคุมดูแลหรือไม่ เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ ในฐานะที่เป็นอาจารย์ใหญ่ ฉันก็รู้สึกเสียใจอย่างยิ่ง แต่เรื่องนี้เป็นความรับผิดชอบของเฉิงเสวียโดยสิ้นเชิง การกระทำส่วนบุคคล ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนี้ เนื่องจากการรักษาโดยส่วนตัวของเฉิงเสวีย โรงพยาบาลของเราได้ตัดสินใจแล้ว ตัดสินใจอย่างเป็นทางการ ให้ออก พวกคุณมีเหตุผลอะไร ที่จะไล่ลูกสาวของฉัน ลูกสาวของฉันไม่มีความผิด เธอบริสุทธิ์ ลูกสาวของฉันเป็นแพทย์ที่ดี ทารกในครรภ์จะไม่มีทาง เป็นเธอที่ทำให้เสียชีวิต เธอไม่มีทางฆ่าตัวตายเพราะกลัวความผิด ฉันขอร้องพวกคุณแล้ว ให้เราหาพยานที่อยู่บนเครื่องบิน พวกคุณรีบลุกขึ้นเถอะ เพื่อคืนความบริสุทธิ์ให้ลูกสาวเรา ขอร้องเถอะ แม่คุณลุกขึ้นเถอะ ตั้งใจจะมีลูกอย่างยากลำบาก แต่กลับถูกเฉิงเสวียหมอที่ไร้ความสามารถทำให้ต้องตายอย่างมีชีวิต คุณพูดมั่ว สุดท้ายหลินหยิงใช้ความสนใจในเหตุการณ์ เริ่มการถ่ายทอดสด ทำให้ชื่อเสียงของฉันเสียหาย ทำให้เธอได้เงินเต็มกระเป๋า และพ่อแม่ของฉันก็ถูกเธอทำให้ตายด้วยความโกรธ พ่อ แม่ ไม่ ไม่ อาจจะเป็นฟ้าลิขิต ก็หวังว่าคนชั่วจะได้รับการลงโทษ ก็เลยให้โอกาสฉันเริ่มใหม่ โอกาสครั้งหนึ่ง คุณช่วยภรรยาและลูกของฉันด้วย เกิดอะไรขึ้น พวกคุณรับผิดชอบได้ไหม พวกคุณไปหาสิ ครั้งนี้ ฉันจะไม่วิ่งเข้าไปอีกแล้ว ท้องปวดแทบตาย อย่างคุณนี่ คนใจร้าย ควรจะต้องตายด้วยความเจ็บปวด มีใครช่วยฉันไหม พวกคุณไปหาสิ มีหมอไหม มีเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ไหม ดูท้องเธอสิ ก็แค่7 เดือน น่าจะเป็นการคลอดก่อนกำหนด หรือว่าเราไปดูหน่อยดีไหม เธอทำตัวโง่ไปแล้ว นี่ไม่ใช่โรงพยาบาลของเรา ถ้าหากว่าคุณแม่มีปัญหาล่ะ เกิดเหตุไม่คาดคิด เราสองคนพูดก็ไม่ชัดเจน ก็คือคนก่อนหน้านี้ แล้วคุณหมอหวังจากทันตกรรมหลัก เขาใจดีให้คุณแม่ ส่งน้ำให้1 แก้ว ผลก็คือคุณแม่ปวดท้อง สุดท้ายคุณแม่ก็ยืนยันว่า เขามีเชื้อโรคอยู่บนมือ ตอนนี้เรื่องถึงผู้อำนวยการแล้ว การประเมินก็หายไปหมด ก็คือ เธอไม่สนใจ ไม่ใช่ความรับผิดชอบของเธอ แต่ถ้าเธอเข้าไปยุ่ง เธอจะเป็นผู้รับผิดชอบคนแรก แน่นอน จากเมืองข้างๆ อุบัติเหตุครั้งใหญ่ในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์จำนวนมาก ได้ไปช่วยเหลือ ในห้องโดยสารไม่น่าจะมีแค่ ฉันเป็นเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์คนเดียว ในอดีตทุกคนกลัวที่จะมีปัญหา ก็เลยไม่สนใจ บนเครื่องบินไม่มีหมอสักคน ไม่มีเลยเหรอ ทำอะไรกันอยู่ จะทำอย่างไรถ้าไม่มีหมอ ไม่มีเลย ถ้าคุณแม่อยู่บนเครื่องบินจริงๆ เกิดอะไรขึ้น ทีมงานทั้งหมดของเรา ก็ต้องโชคร้ายไปด้วยกันหมด ตามขั้นตอนการปฐมพยาบาล คุณแม่ตั้งครรภ์คนนี้ขึ้นเครื่องบินตอน มีอาการไม่สบายชัดเจน ฉันได้สอบถามตามปกติหลายครั้ง เธอบอกว่าไม่มีปัญหา เธอยังบอกว่าเธอซื้อบัตรโดยสารเครื่องบินด้วยเงิน ไม่ให้เรายุ่งเกี่ยวมากนัก ก็แค่นั้น เราทำหน้าที่ของเราให้ดี ที่เหลือก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามโชคชะตา ปล่อยให้เป็นไปตามโชคชะตาฉันได้ยิน พวกคุณพูดกันแล้วนะ ปล่อยให้เป็นไปตามโชคชะตา ใช่ไหม หรือว่าต้องการให้ภรรยาฉันตาย ฉันปวดท้องมาก ใครช่วยฉันได้บ้าง เลือด ไม่ดีแล้ว คุณแม่หลังคลอดมีเลือดออกมาก กำลังจะหมดสติ สวัสดีคุณมี เจ้าหน้าที่ที่มีประสบการณ์การปฐมพยาบาลไหม คุณแม่ตั้งครรภ์มีเลือดออกมาก ต้องการความช่วยเหลือด่วน ภรรยา คุณอย่าเป็นอะไรนะ ภรรยา ลูกชายของเรานะ พวกคุณไม่ใช่บอกว่าจะหาให้ฉัน หาแพทย์ไปไหม คนไหน เสียงดังจนน่ารำคาญ คุณแม่ตั้งครรภ์คนนี้มีปัญหาหรือเปล่า ถ้ารู้ว่าร่างกายตัวเองไม่สบาย ขึ้นเครื่องบินทำไม อุ๊ยถ้ายังร้องแบบนี้ต่อไป เครื่องบินจะกลับไหม พวกเรายากลำบากมาก ถึงจะได้มา ตั๋วคอนเสิร์ตของวง TX ถ้าช้าไปแบบนี้ จะทำยังไงดี ช่างโชคร้ายจริงๆ ดันมาเจอเรื่องแบบนี้ พูดอะไรมั่วๆนะ นี่มันเกี่ยวกับชีวิตคนสองคนเลยนะ ถ้าจริงๆแล้วมีคนตายสองคน คุณจะต้องรู้สึกอับอายไปตลอดชีวิตเลยนะ ไม่ทันคอนเสิร์ตของพี่ชาย ฉันจะรู้สึกอับอายไปตลอดชีวิต นั่นคือชีวิตของเธอ เป็นเพราะเธอทำให้ตัวเองตาย มันเกี่ยวอะไรกับเราล่ะ ทำไมเราต้องตามไปด้วย โชคร้ายจริงๆ ขอให้พระพุทธเจ้าคุ้มครองอาเมน ป้าคุณนี่ความเชื่อหลากหลายจริงๆ ความเชื่อไม่มีพรมแดน เหมือนกับการแพทย์ที่ไม่มีพรมแดน ทำไมไม่มีหมอคนไหนเลย ออกมาช่วยชีวิตคนกันหน่อย วันนี้ภรรยาของฉัน ลูกชายของฉันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้น พวกคุณไม่มีใครคิดว่าจะรอด เรียกคนไปสิ ที่รักคุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม คุณอย่าทำให้ฉันตกใจนะ ที่รัก ช่างโหดร้ายจริงๆ ตอนนี้ถึงจะมีหมอ ก็ไม่กล้ายืนออกมาหรอก ถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาจะทำยังไงดี ชาติที่แล้วฉันคือ เพราะมีปัญหา ถึงได้เสียชีวิตไปหนึ่งครั้ง ชาตินี้ ฉันยังคงเคารพชีวิตของผู้อื่น อย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่น ถึงจะมีอายุยืน แพทย์เฉิงเสวียชีวิตของแม่ที่คลอดใกล้จะถึงจุดจบ ต้องการความช่วยเหลือจากคุณอย่างเร่งด่วน